เคยเห็นไหมอุด้งถุงเงินถุงทอง ดูสิสมกับเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น คลิปนี้จะพาทุกคนไปกินอูด้งที่จังหวัดนาราแต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าซนไม่ได้อยู่นาราค่ะ แต่ว่าซนอยู่ที่นาโกย่าหรือว่าจังหวัดไอจินั่นเอง ร้านนี้มีชื่อว่า Mentouan เป็นร้านอูด้งที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนาราอยู่ใกล้กับสถานีคิงเทสึนาราเดินแค่ 3-4 นาทีเท่านั้น ถ้านั่งสาย JR มาลงที่สถานีนาราเนี่ยก็เดินสักประมาณ 15-20 นาที แต่ถ้ายังนึกไม่ออกอีกก็อยู่ใกล้ๆกับสวนกวางนั่นแหละนาราปาร์ค ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ซนมากินร้านนี้นะ ครั้งแรกซนมาเมื่อปี 2023 ก่อนที่ซนจะได้ไปเนี่ยซนก็เล็งร้านนี้อยู่ประมาณ 3-4 ปีเลยล่ะ คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งฉันคงจะมีโอกาสได้ไปและก็ได้ไปจริงๆ แต่บังเอิญรอบนั้นถ่ายวิดีโอไป แล้วดันเผลอลบ ก็เลยไปอีกทีนึง ให้ความพยายามตัวเองเต็ม10ไปเลยค่ะ เหมือนกับว่านาราก็อยู่แค่หน้าปากซอยไอจิเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าที่เรามากินซ้ำอีกครั้งอ่ะไม่ใช่แค่ว่ารูปร่างหน้าตาที่แตกต่างจากร้านอื่น แต่เพราะว่าร้านนี้อร่อยด้วยค่ะ เปลี่ยนเรื่องนิดนึง เห็นที่ซนถือเครื่องดื่มนี้อยู่ไหม อันนี้เรียกว่าลามูเนะเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มในหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะ ในหน้าหนาวจะไม่มีขายค่ะ
昨日の方は甘い。
จะจ้างมาแล้วค่ะ นี่ภาษาญี่ปุ่นเวลาแบบจะแดนแบบภาษาไทยก็คือจะจ้าง <laughs> นอกเรื่องอีกแล้ว ก็คือว่าที่เพื่อนซนสั่งมาเนี่ยจะเป็นคิซึเนะอุด้งหรือว่าเป็นอูด้งที่เป็นเต้าหู้หวาน คิซึเนะเนี่ยแปลว่าสุนัขจิ้งจอกนะ แต่ก็เหมือนกับว่าเขามีความเชื่อที่ว่าสุนัขจิ้งจอกชอบกินฟองเต้าหู้ทอดหวานนะคะ อันนี้ก็เลยจะมาตั้งชื่อว่าเป็นคิซึเนะอุด้งก็คืออูด้งที่มีฟองเต้าหู้หวานแปะไว้อยู่เป็นท็อปปิ้งนะ แต่ของร้านนี้พิเศษตรงที่ว่าเขามีสกรีน <laughs> เหมือนสกรีนลายเสื้อ มีแบบว่ารูปภาพนะแปะไว้อยู่ ซึ่งเป็นของที่เป็นเอกลักษณ์ในจังหวัดนาราอย่างเช่นน้องกวาง หรือว่าเต่าที่แบบเป็นสัตว์เทพเนาะอายุยืนยาวกินแบบเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็จะมีแบบพระนี่ดูจีดูจีดีใจจังเลยเพื่อนแบ่งให้1 แผ่น
เก็บอารมณ์เก็บอารมณ์อย่าให้เขารู้ว่าเราดีใจออกนอกหน้า
เราก็เกรงใจแบบว่าเกรงใจเป็นมารยาทเพราะว่าเขาให้เราเลือกว่าเอาลายไหนก็ได้แล้วก็แบบขอน้องกวางได้ไหมอ่ะน้องกวางคือเป็นสัญลักษณ์ของนาราเลยอ่ะเพื่อนบอกเชิญค่ะเอาไปเลยเย้ดีใจ
จะบอกว่าลายฟองเต้าหู้แรนดอมนะ ลุ้นเอาละกัน
ส่วนของซนก็แน่นอนว่าซนก็สั่งถุงเงินถุงทองมานะคะ ถูกผนึกถุงด้วยต้นหอมและภายในถุงนี่อูด้งเยอะมาก แต่ฟองเต้าหู้ทอดของซนเนี่ยมันไม่หวานจืดๆเลยค่ะ <laughs> เหมือนกินเพื่อสุขภาพซนก็เลยใส่พริกเข้าไปแบบเยอะๆๆเพิ่มรสชาติ เราก็แอบกระซิบเพื่อนนะเราก็บอกว่าจริงๆแล้วอะอยากได้ทั้งสองอย่างเลยอะมันน่ารักอะมันเก๋อะมันไม่มีที่ไหนขายอะแล้วเพื่อนก็เลยบอกโอเคนั่นเดี๋ยวฉันกินคิซึเนะอุด้งให้เธอละกันโอเค ดิวค่ะ ตัวของน้ำซุปเนี่ยหอมหวานนุ่มสบายท้องมากเลย ตั้งชื่ออูด้งใหม่ได้ไหม เป็นอูด้งไส้ทะลัก <laughs> ดูน่ากลัว น่ากลัวขึ้นมาทันที เอาล่ะ ก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ เราก็จะมากินให้ทุกคนดูนะคะ พอกินแบบที่เป็นเส้นทีไรอ่ะ อยากจะดูดให้ได้เหมือนคนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าซนไม่สามารถที่จะซูดเหมือนคนญี่ปุ่นได้เลยอ่ะ เพราะมันร้อน แล้วเส้นมันก็ยาวมากด้วยนะ ก็คือดูดแล้วก็เต็มปากก็ต้องกัดอยู่ดี อันเนี้ยทุกคนอร่อยมาก อวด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 น้องกวางก่อนหนึ่งที แล้วก็หล่นตุบ <laughs> เขินเบาๆ อ่ะ กินอีกสักหนึ่งที อ่ะ อยากอวด อยากอวด ยังอยากอวดอยู่ <laughs> หวานอร่อยมาก คือโซนอ่ะชอบกินฟองเต้าหู้ทอดหวานไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบไม่หวานอ่ะ รู้สึกมันกินยาก ซึ่งมันก็คืออันที่โซนสั่งมาเนี่ยแหละ
เพื่อคอนเทนต์เพื่อสุขภาพสู้ค่ะ
คนญี่ปุ่นบอกว่าเส้นอูด้งเนี่ยกินแล้วย่อยง่าย ถ้าเกิดว่าใครท้องอืดแนะนำให้กินอูด้ง ตอนโซนฟังครั้งแรกเนี่ยโซนก็แบบ เอ๊ะ เธอเส้นคืออ้วนหนาขนาดนี้มันย่อยง่ายตรงไหน พอเราไปดูในเน็ตปรากฏว่ามันย่อยง่ายจริงทุกคน พวกเส้นโซบะหรือราเมงคือย่อยยากมากนะ มีคนบอกว่าอูด้งถึงแม้จะเยอะก็ตามแต่กินแป๊บๆเดี๋ยวก็หิวใหม่แล้วเพราะมันย่อยง่าย แต่เอาจริงโซนก็รู้สึกว่ามันก็อืดตลอดนะ <laughs> หรือท้องเราเองที่อืด ร้านนี้เปิด 4 วันต่ออาทิตย์เอง วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 4 โมง ส่วนวันจันทร์กับวันศุกร์จะเปิด 11 โมงถึงบ่าย 3 คนค่อนข้างแน่นร้านตลอดนะ เพราะว่าอร่อยแถมราคาก็ดีด้วย ดูอย่างที่โซนกินสีชามละแค่ 1,100 เยนเอง เยอะขนาดนี้ เอาล่ะ อวดส่งท้ายถุง แล้วก็ถุงก็แตก ป้อง <laughs> เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาแต่เนะ บ๊ายบาย